ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับชมพระสมเด็จของ FC ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับส่งพระมาร่วมแบ่งปันนะครับองค์แรกเนี่ยคือองค์ที่ได้รับเช่ามาจากพระอาจารย์เมืองสกลนะครับองค์นี้เป็นสังฆติหลวงปู่ลำภูบางขุนพรหมปี02นะครับ สภาพใช้นะครับสภาพใช้ผิว ถูกสัมผัสนะครับผิวถูกสัมผัสผิวเนื้อจะเกลี้ยงนะครับ องค์นี้นะครับก็เส้นกรอบกระจกเนี่ย นูนขึ้นมา ด้านหน้านะครับนูนขึ้นมาด้านหน้าก็ดูเป็นมิติเหมือนกับ พระที่ มีเนื้อหาที่แบบ เป็นพิมพ์นะเป็นพิมพ์ที่คล้ายกับพระที่ถึงยุคนะครับที่มีแบบ กรอบกระจกเนี่ยนูนขึ้นมาด้านหน้านะครับสายบางขุนพรหมองค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ราคาประมูลเริ่มที่199นะครับราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับ พระสภาพชายนะครับพระสภาพชายไม่หักนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ แต่ว่าตรง องค์พระนะครับตรงขอบองค์พระก็จะมีแบบ ผิวเนื้อที่สึกนะครับผิวเนื้อที่สึก นี่นะครับเผื่อ FC อยากดูนะครับหลวงปู่ ลำภูบางขุนพรหมปี02นะครับ ไปพร้อมกรอบเลทนะครับถ้าไม่มีปิดด่วนก็จะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ โอเคนะวันนี้มีพระ มาลงแบ่งไม่กี่องค์นะครับต้องแจ้งก่อนว่า เปิดพระ FC 3 กล่องนะก็แต่ว่าไม่ได้เปิดลงช่องนะครับวันนี้ก็ขออนุญาต เอาองค์ที่ได้เช่านะเอาองค์ที่ได้เช่ามาให้ชมก่อน องค์แรกเนี่ยคือ ไม่ใช่พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับอันนี้เสมา วันทายืนถือดอกบัวพิมพ์เล็กนะองค์นี้พิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้ตำหนินิดนึงครับตรง เท้าด้านล่างของท่านนะครับ ตรงเท้าด้านล่างของท่านเนี่ยกระเทาะนะครับน่า จะล่วงนะครับน่าจะล่วงกระแทก แล้วก็ ด้วยความที่เป็นพระเนื้อสมเด็จนะ เวลากระแทกเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นละเอียดนะครับก็จะมีเศษชิ้นส่วนนะของ เนื้อสมเด็จเนี่ยหลุดออกมาแต่ว่าเจ้าของพระเนี่ยน่าจะเสียดายนะครับก็เลย อุดปิดไว้นิดนึงครับแต่ก็อยากให้ดูเนื้อคือแยกยังไงกับ ระหว่างหลวงปู่โตกับ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนคือเนื้อแบบนี้คือไม่ใช่พระที่มีอายุ200 ปีนะครับไม่ใช่นะครับ ผมมีหลวงปู่โตที่ ไม่ใช่ผมมี ตุ๊กตาที่ เนื้อหาเนี่ยไม่ใช่พระเก่าต้องแจ้งก่อนว่าเนื้อหาไม่ใช่พระเก่านะครับ องค์นี้คือพระอยู่ในช่วงปี 2500 นะครับราวๆนี้นะครับ ยุคเดียวกับหลวงปู่นาคนะครับยุคเดียวกับหลวงปู่นาคนี่ครับเนื้อท่านจะเป็นพระผิว ผิวงาผิวหนึบ เนี่ยครับ องค์นี้คือเป็นตุ๊กตาวัดพับนะครับที่ เนื้อจะใหม่กว่า หลวงปู่โตองค์นี้นะ เนื้อจะใหม่กว่านะครับแต่ว่าเนื้อท่านจะออกสีเหลืองเลยนะครับองค์นี้นะ มาพอดีก็ได้ให้ดูนิดนึงครับนี่แบบนี้ครับ อันนี้คือตุ๊กตาเล็กนะครับวัดพับนะครับช่วง ปลายพ.ศ. 2400นะครับ องค์นี้ก็แท้ดูง่ายครับ พระวัดพับที่เป็นพระยุคหลังนะครับ ก่อนเนื้อหนึ่งก่อนที่ว่าเป็นอนุสรณ์ ช่วงปี16นะก่อนนะครับก็จะเนื้อท่านจะเหลืองจัดกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นอนุสรณ์ช่วงปี16คือพระจะเนื้อขาวนะครับพระจะเนื้อขาวแบบนี้ไม่แพงนะแบบนี้หลักร้อยนะครับแบบนี้หลักร้อย เผื่อ FC อยากเอาไป ดูเนื้อหาก็ ทักมาสอบถามได้ครับเนี่ยแต่ว่าหลวงปู่โตะพระ2468นะครับ เนื้อท่านจะเก่ากว่าองค์เมื่อกี้เยอะนะครับพระเป็นร้อยปีนะครับ อันนี้พระเป็นร้อยปีนะยุคเดียวกับหลวงปู่ ภูนะครับยุคเดียวกับหลวงปู่ภู อันนี้ก็จะเป็น2468นะครับยุคแรกนะอันนี้คือพระยุคแรกของท่านนะครับ นี่น่าจะมองเห็นอยู่นะครับ ผิวท่านนี่คือผิวสมเด็จที่มีวรรณะเนี่ย จะออก จะบอกว่าผิวจะออกเขียวๆนะครับผิวจะออกเขียวๆ ตรงพื้นก็จะมีแบบ เป็นคราบขาวนะครับ เป็นคราบขาว อยู่ ประปรายนะอยู่ตรงองค์ท่านเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะ นะครับอยู่ติดกับองค์ท่านก็ค่อนข้างจะเยอะ แต่หลุดออกจากองค์ท่านมาก็จะแบบเหมือนโดนสัมผัสนะ ตรงที่ไกลจากองค์ท่านเนี่ยก็จะโดนสัมผัสแล้วก็จะเห็นเป็นสีเขียวมากกว่าสีขาวนะครับ เสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ แบบนี้ผมเช่า หลักพันนะผมเช่าหลักพันครับ ลองดูได้ครับเพราะองค์นี้เนี่ยจริงๆถ้าไม่ชำรุด <laughs> ถ้าไม่ชำรุดได้มากกว่านี้ครับ แต่องค์นี้คือชำรุดนะครับเนี่ยชำรุดก็จะเห็นว่าพระที่ เป็นพระผงเนื้อสมเด็จ เนี่ยจะเป็นลักษณะเนื้อผงที่เป็นสีขาวแบบนี้ครับ ถ้าได้เห็นหลวงปู่ภูเมื่อวานเนี่ยพิมพ์ นางกวักนะนางกวักหลวงปู่ภูเมื่อวานเนี่ย คือ เนื้อหานี่ขาวเหมือนกันนะครับ นี่นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านี่นะครับนี่นะ โอเคครับวันนี้แบ่งปันนะก็ FC ที่ สนใจก็ทักมาได้ครับอันนี้พระหลักพันนะพระหลักพันก็คือ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็จะเป็นเสมาวันทาเล็กนะเสมาวันทาเล็กส่วนนี้ก็หลักร้อยหลักร้อยครับแบ่ง ก็ ท่านแรกที่ทักก็ลองดูครับอยากดู ก็ทักมาได้ครับอยากดูเนื้อของท่านนะครับ ตรงนี้ก็เนื้อช่วงปี 2500 ครับเนื้อช่วงปี 2500 คือเนื้อจะเหลืองกว่า สาย เนื้อจะเหลืองกว่าที่เป็นอนุสรณ์ที่จัดสร้าง ช่วงปี 16 นะครับ อันนี้เนื้อจะเหลืองกว่า แต่ว่าพระที่จะให้ดูวันนี้นะครับคร่าวๆเลยคือจะเป็น หลวงปู่ภูที่ผมลงเมื่อวานนะครับ พิมพ์พระประธาน นะครับคือหลวงปู่ภูผมมีคร่าวๆเนี่ย ก่อนหน้านี้มีฐานคู่ด้วยนะครับแต่ว่าฐานคู่เนี่ย ถูกแบ่งไปนะครับฐานคู่แบ่งไปก็เลย คร่าวๆนะครับเหลืออยู่ แข้งหมอน แข้งซ้อน แซยิดแขนหักศอกแล้วก็พระประธานนะครับ แบ่งทุกองค์ <laughs> ลงแบ่งทุกองค์นะครับยกเว้นพระประธาน ยกเว้นพระประธานครับ คนอาจจะนิยมแซยิด คนอาจจะนิยมแซยิด มากกว่าพระประธานแต่ผม คือชอบพระประธานนะครับผมชอบพระประธาน องค์นี้นะครับ ลองดูนะครับอันนี้ที่องค์เมื่อวานนะครับที่ผมเทียบกับ นางกวักแต่ว่านางกวักแบ่งไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้พระที่ลงมานั้น แบ่งกระจายไปให้ FC ทั้งหมดแล้วนะครับเหลือองค์ที่ลงประมูลนั่นแหละครับน่ะที่ FC ไม่ได้ทักมานะครับ โอเคนะครับองค์นี้คือผมจะให้ดูว่าถ้าเทียบกับพิมพ์พระประธานนะ ก็คือองค์นี้ครับ องค์นี้กับพระประธานก็ คือในการมี แบบนี้ครับมีในการมีแบบพระชุดอนุสรณ์ของหลวงปู่ภูก็ดีเหมือนกันนะครับ ลองดูครับผมว่าราคาต่อกล่องนะราคาต่อกล่องอยู่ที่ว่า บางท่าน มีหลายกล่องก็อาจจะออกไม่แพงนะครับถ้าแยกออกมาเป็นกล่องเดียวนะครับอยู่ราวๆสัก350นะผมตีคร่าวๆนะสมมติว่าเป็นกล่องเดียวของพิมพ์พระประธานเนี่ย ปี35เนี่ย ถ้า500ก็ได้ครับเพราะว่า ราคาแล้วแต่คนสองคนนะครับแล้วแต่คนสองคนอันนี้ผมตีให้แค่ องค์ละ300สมมติว่าผมตีให้องค์ละ300เนี่ย14องค์ นะครับ14องค์ ก็คิดเอาครับ ก็อยู่ประมาณ 4,200 นะกล่องหนึ่งอ่ะ 4,200 แต่นะครับคำว่าแต่ว่า ถ้าในการเช่าหาอาจจะ ไม่ถึงนะครับในการเช่าหาอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแล้วแต่ว่า เจ้าของพระนะครับ ปล่อยเท่าไหร่นะครับปล่อยพระชุดหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเป็นผมปล่อยไม่ถึงขนาดนั้นครับปล่อยไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มีมาเพิ่มเติมนะครับยังไม่ได้มีมาเพิ่มเติม โอเคนะก็คือ ที่บอกว่าพิมพ์พระประธานนะครับผมก็มีองค์นี้ครับอันนี้ก็คือพิมพ์พระประธานนะครับ องค์เดียวกันเนื้อเดียวกันเอ้ยไม่ใช่ครับคนละเนื้อนะครับ อันนี้นะครับ ผมให้ดูนิดนึงครับว่าพระ อนุสรณ์ นะครับให้ดูว่าพระอนุสรณ์กับ พระที่ถึงยุคมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เนื้อต้องบอกว่า เหมือนโอ้ถ้ามองดีๆคือเนื้อสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับเนี่ยถ้ามองดีๆเหมือนเนื้อสมเด็จวัดระฆังเลย นะครับไม่ใช่แบบบางคนตีไปเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่นะครับ แต่ว่าก็ มี คือมีความแตกต่างกันอยู่นิดนิดนะครับมีความแตกต่างกันอยู่นิดๆบางคนบอกว่าถ้ามีหลวงปู่ภูก็สามารถเช่าหาบูชาสมเด็จได้นะครับแต่ผมก็ยังมองว่า เนื้อของสมเด็จ กับเนื้อหลวงปู่ภูนะครับ คือพระห่างกัน ราวๆสัก 50-60 ปีเนี่ยก็ยังมีความที่ แตกต่างกันอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือธรรมชาตินะนี่ผมให้ดูธรรมชาติของพระ นี่ผมจะส่องเนื้อให้ดูนะครับเมื่อเทียบกันนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือ หลวงปู่ภู พิมพ์พระ ประธานนะครับ บางคนนี่ อาจจะไปหาแซยิด นะครับ ส่วนใหญ่จะไปหาแซยิด14 ชั้น แขนกลมแขนหักศอกนะครับแล้วก็จะไปหา8 ชั้น นะครับ แต่แบบนี้คือ ไม่คุ้นเคยนะครับไม่คุ้นพิมพ์ ถ้าคนไม่คุ้นพิมพ์นะครับก็จะมองว่าเฮ้ย พระแท้นะครับพระแท้แต่ ไม่ใช่พิมพ์สมเด็จ โตนะครับพระแท้แต่ไม่ใช่พิมพ์สมเด็จโต นี่นะครับ อายุพระ ราวๆ100 ปีนะครับ อายุพระราว100 ปีบวกนิดหน่อยนะครับบวกนิดหน่อยนี่ครับเนื้อผิวของท่านนะครับ ดูเนื้อดูง่ายนะครับ นี่นะครับถ้ามาเทียบกับองค์นี้ก็ แท้ใหม่ นะครับนี่คือแท้ใหม่30 ปี นะครับพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้แท้เก่า100 ปีกว่า นะครับ100 ปีกว่า เทียบข้างนิดหนึ่งครับ เผื่อไปเจอนะไม่ใช่อะไรนะผมเผื่อ FC ไปเจอนะครับ พระที่แบบว่า พิมพ์พระประธานพิมพ์ฐานเหลี่ยมอกคุด ฐานหมอนนะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่ภูก็ คือเราแบบว่าเราดูก่อนเนาะ ดูก่อนรู้ก่อนนะครับดูก่อนรู้ก่อน ดูเนื้อ ให้ชัวร์ก่อน <laughs> ผมแนะนำเลยว่า ถ้า เคยเห็นเนื้อ นะครับ แล้วไปเทียบกับ องค์อื่นๆนะครับ ถ้าเคยเห็นเนื้อหลวงปู่ภูแล้วไปเทียบกับพิมพ์อื่นๆที่เป็นชุด14พิมพ์ รับรองว่า ไปก่อนท่านอื่นแน่นอนครับ รับรองว่า ไปก่อนเป็นก่อนท่านอื่นแน่นอนนะครับ สายสมเด็จโตนะอันนี้คือศิษย์ นะครับศิษย์คู่บารมีของสมเด็จโตนะ คือ สายสมเด็จโต เหมือนกับ ยังไงนะคือว่า สมเด็จวัดระฆังนะครับ หลวงปู่ภูวัดอินทร์ หลวงปู่นาคหลวงปู่หิน แล้วก็อนุสรณ์นะครับร้อยปี บางขุนพรหมวัดระฆังนี่นะครับไล่สายสมเด็จเนี่ย คือ ถ้าเป็นเนื้อนะครับถ้าเป็นเนื้อ ในแต่ละท่าน ถ้าเป็นเนื้อในแต่ละท่านนะครับผมว่า มีโอกาสนะครับเพราะว่าพระเนี่ยคนจะมองแบบ มองพิมพ์ไว้ก่อน นะครับคนจะมองพิมพ์ไว้ก่อนแต่จะไม่รู้ว่า เนื้อองค์ไหน คือหลวงปู่ภู เนื้อองค์ไหนคือสมเด็จถึงยุค นะครับ คนจะไม่ค่อยรู้นะครับอันนี้คือ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมโชว์ให้ดูครับโชว์ให้ดูเพราะว่า องค์นี้คือหลวงปู่ภูพิมพ์พระประธานนะครับ คนก็จะไปเล็งแต่แซยิดแซยิด แล้วก็ปล่อยพระประธานหลุดไป ผมว่า โอ้เสียดายเสียดายนะอันนี้ก็แซยิดนะครับแซยิด อันนี้ก็แข้งซ้อน แข้งหมอน โอเคนะครับวันนี้ผมเอาพระมาให้ชมเนี่ยก็คือหลักๆเลยคือ อยากจะโชว์หลวงปู่ภูนะครับพิมพ์พระประธาน องค์นี้นะครับ อยากจะโชว์องค์นี้มากกว่านะครับก็อยากจะให้ดูเนื้อว่า บางท่านเนี่ย เนื้อหา มองไปเป็นสมเด็จโตนะครับแต่ก็ดูนิดนึงครับว่า พิมพ์คือพิมพ์ของหลวงปู่ภู นะครับ โอเคนะครับจริงๆแล้วธรรมชาติของพระคือพระเนี่ยจะออก เนื้อ อมเขียวนะครับเนื้อจะอมเขียว นะครับ เนี่ย อันนี้คือ เหมือนใช้มาครับแล้วก็พื้นผิวเนี่ยหลุดไปนะครับ แต่อันนี้คือพื้นผิวของท่านที่ยังติดอยู่นะครับเนี่ยที่ยังติดอยู่แบบนี้ กับพื้นผิวออกไปเนี่ยคือพื้นผิวที่เห็นเนี่ยจะเป็นคราบขาวอันนี้คือ คราบอายุของท่านนะครับคราบอายุของท่านโอเคนะครับ เผื่อ FC ท่านไหนถืออยู่แล้ว ไม่แน่ใจว่าที่ไหน ก็ ส่งมาให้ชมบ้างครับส่งมาให้ชมได้ครับหลวงปู่ภู โอเคนะครับขอบคุณมากครับ